สวัสดีครับทุกคนวันนี้ผมจะมารีวิวเกมคล้ายๆ Valorant นะครับตะกี้ไม่ได้อ่านชื่อเกม
M A T R one X Fire.
M A T R หนึ่ง X ไฟ
รีบเข้าไป
Soldier, welcome to the training ground. I will guide you through the training.
ดูแล้วอ่าฮะ
First, follow the guidance line to reach the designated area.
เอาเดิน
Next, let's learn how to use weapons.
โอ้โห เลื่อนโคตรยาก ปืนปืนปืนเก็บปืน
Be faster. Two shots, two kills. That will teach ya.
You're doing great! Finally, buy a sniper rifle to learn how to use it.
โอ้มีกระตุกบ้างนะ อ๋อนี่กูยิงอะไรอะ เอาชนะหุ่นไหนหุ่นมึง ไหนวะหุ่นมึงอ๋อ
You've got a chest!
เฮียโซว่าปะเนี่ย ไหนทำไมหน้าหล่อจัง อุ้ย อะไรอ่ะ เอ็ม สี่เหรอ
You've got a weapon stand!
มันแตกต่างกันตรงไหนวะ แค่
It's time to fight!
เดี๋ยวดิ แรงบอลได้
Goodbye.
อ๋อมีเพื่อนอยู่ นิ่งดิ เอ๋ กูจะตาย มีอะไรจวงแล้วไหม หลบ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  บอท แทงบอทแทงบอทเอา เฮ้ยอย่ามาแย่งคิวกูดิกูจะมีดแทงอยู่ เออยี่ห้ายี่สี่โอ้โหบอกก็ มันมี เฮ้ยนี่ไง สามคิว เฮ้ยเหลี่ยม
Ten kills remaining. Five kills. One kill remaining.
ชนะเฉย ห้าสิบต่อยี่สิบหกอย่างนี้เหรอวะ อ๋อกูไม่มีแบบว่าสเปซหรออ๋อ ระเบิด โอเคเพื่อนจัด นี่ไงแล้วสองตัวไปแล้ว แค่เนี้ย
Activating the bot.
แค่
Bomb planted.
การวางวางระเบิด ลองวางระเบิดแม่งคาชิบหายเลย วางสไปค์อ่ะ กูเดินไม่ได้
Round end. Attack team win.
กูอีกแล้วเลย มีปืนอะไรบ้าง มีแฟลชมีระเบิดควันคล้ายๆ csgo อ่ะ แต่ซิป ไปถึงบ้าน เฮียมึงเดินได้ไหมเฮียเขาก็รู้ดิ กูไม่วางระเบิด
Bomb planted.
เก็บแบบคล้ายๆ csgo นะเขาจะสไตล์อะแมปแม่งคล้ายอยู่ คล้ายๆมีความผสม Xbox
Round end. Attack team win.
เฮียแค่คนชื่อคุย ระเบิดเยอะไปเนี่ย ปืนดีอยู่นะดีดอยู่ แม่งดีดอยู่ ไปร้อยเอ็ดเออเดี๋ยวไม่เสียงไก่ด้วยเฮ้ยกูเจอไก่ ไก่ตาย เฮ้ยมันมีตัวในไซส์อ่ะ มันมีกันนะ ไม่มี skill ชบชีวิตอะไรอย่างเงี้ย
Bomb planted. So much fun! Changing mags! Round end. Attack team win.
ซ้ำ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 
Got one. Changing mags!
เกิดมาใกล้ๆกู ควายพาราไอ้เหี้ย
Flashbang. Flashbang.
Round ends. Attack team win.
Pick up the bomb.
Bomb planted.
อึดอยู่นะ
Round ends. Attack team win. Switching sides.
เราเป็นฝั่งป้องกันเนาะ กูเจอไก่ โอ้ย ไก่ไก่กูเจอเสียงไก่ ไก่จ๋าไก่แจ้เขายิงกัน มา เดี๋ยว มึงยิงกันตายเมื่อไหร่จะยิงกันตายวะเนี่ยไอ้เหี้ย คนคนหนึ่งโอ้ ภาระไอ้เหี้ย เนี่ยมึงรอเวลาไม่ได้หรือไงสัตว์
Round ends. Defense team win. Victory!
จบเอ้ยจบหน้าอยู่นะ